เคสฟอกเบาะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนที่เจ้าหน้าที่ทำการฟอกนะคะ ว่าดูดน้ำขึ้นมาเนี่ยลักษณะของน้ำเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าเราลงน้ำยาแล้วก็ดูด สิ่งสกปรกที่ฝังในฟองน้ำรวมถึงใยผ้าขึ้นมานะคะ เดี๋ยวไปลองชมดูกันค่ะ มีการเปื้อนของดินนะคะ ก็เกรงใจร้านพอสมควรเลยแหละ โทรมาคุยแล้วก็สอบถามนะคะ แต่ว่า งานมาลักษณะแบบนี้แล้วทางร้านก็ต้องบอกว่าเราพยายามที่จะทำให้เต็มที่นะคะ โดยการใช้ระบบของการฟอกแล้วก็ดูดน้ำค่ะ ดึงคราบสกปรกขึ้นมาจากฟองน้ำด้วยนะคะ เพื่อทำให้เบาะเนี่ยสะอาด ส่วนด้านนี้ค่ะเป็นเบาะที่ทำการฟอกแล้ว แต่ว่ายังชื้นๆนะคะ เพราะว่า ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องลงน้ำยาทำการฟอกหลายรอบค่ะ เพื่อให้ใยผ้าเนื้อผ้าเนี่ยมีความสะอาดขึ้นนะ